สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีข่าวใหญ่วงการลูกยางที่แฟนวอลเลย์บอลไทยห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เรื่องนี้เกี่ยวกับ KOVO หรือสมาพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลี ที่เพิ่งประกาศปรับระบบครั้งใหญ่ค่ะ เดิมทีเขาใช้ระบบ draft ในการเลือกผู้เล่นต่างชาติ และโควต้าเอเชีย แต่ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ให้กลายเป็นระบบ Free Agent หรือพูดง่ายๆ ก็คือการเจรจาสัญญาอิสระ ระหว่างสโมสรกับนักกีฬาโดยตรง ที่ผ่านมาระบบ draft มันมีปัญหาเยอะนะคะ ทั้งคุณภาพนักกีฬาที่บางทีก็ไม่ตรงกับสิ่งที่สโมสรอยากได้ และพอมีคนเจ็บกลางฤดูกาล การหาตัวแทนก็ยุ่งยาก สุดท้าย KOVO เลยตัดสินใจเปลี่ยนกติกาใหญ่ เริ่มใช้กับโควต้าเอเชียก่อน ในฤดูกาล 2026-2027 และจะครอบคลุมถึงนักกีฬาต่างชาติทั้งหมด ในฤดูกาล 2027-2028 ค่ะ สำหรับแฟนๆ ชาวไทย เรื่องนี้ถือว่าใกล้ตัวมาก เพราะนักกีฬาของเราเองก็เคยสร้างชื่อในลีกเกาหลีมาแล้ว อย่างธนัชชา สุขสด และวิภาวี สีทอง รวมถึงสตาร์จากชาติอื่นๆ การที่ไม่ต้องมาลุ้น draft อีกต่อไป เปิดโอกาสให้นักกีฬาของเรามีสิทธิ์เลือกทีมที่ใช่ได้มากขึ้น และสโมสรก็มีอิสระในการเลือกตัวจริงที่ต้องการ สรุปก็คือตั้งแต่ปี 2026 เป็นต้นไป จะไม่มี draft แบบเดิมแล้วนะคะ โควต้าเอเชียจะเข้าสู่ระบบสัญญาอิสระก่อน และปีถัดไปนักกีฬาต่างชาติทั้งหมดก็จะอยู่ในกติกาใหม่นี้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นการปิดฉากระบบ draft ที่ใช้มานานกว่าทศวรรษ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่แฟนวอลเลย์บอลไทยอย่างเราต้องจับตาเลยค่ะ
ก่อนจะพูดถึงอนาคต เรามาดูศึกยอซู NH นองฮิวคัพ 2025 ที่จะเริ่มวันที่ 21 กันยายนนี้กันก่อนค่ะ แทนที่โค้ชจะโฟกัสแผนในสนาม กลับเจอปัญหาที่ทำให้หลายทีมหนักใจ เพราะกฎจาก FIVB ระบุชัดเจนว่าผู้เล่นต่างชาติและโควต้าเอเชียไม่สามารถลงสนามได้ ตรงนี้ทำให้โค้ชหลายทีมลังเล ว่าจะพานักกีฬาเดินทางไปยอซูเพื่อซ้อมและปรับตัว หรือให้ซ้อมอยู่กับสโมสรไปก่อน ตัวอย่างเช่น Korea Expressway ที่แฟนๆ รอเห็นคู่หูโมมาจากแคเมรูน กับธนชาสุขสดของไทย ที่เตรียมจะมาสร้างสามประสานสุดโหดกับคังโซฮี แต่พอเจอกฎนี้ทั้งคู่ก็หมดสิทธิ์ลงสนามทันที โค้ชคิมเองยังบอกตรงๆว่าเสียดายมาก วิภาวีสีทองก็เจอสถานการณ์เดียวกัน ฝั่ง AI Pepper Savings Bank เลือกพาโจอี้เวเทอริงทันกับฮารุยะชิมามุระไปด้วย แม้จะไม่ได้ลงแข่ง แต่ก็เพื่อซ้อมและปรับตัวกับทีม แฟนๆ ก็มีความเห็นแตกค่ะ บางคนบอกแฟร์ดีทุกทีมใช้ผู้เล่นเกาหลีเต็มที่ แต่หลายคนก็เสียดายเพราะเกมขาดสีสัน โดยเฉพาะคู่ธนชา โมมาที่ไม่เกิดจริง ผลกระทบไม่ได้หยุดแค่ตรงนี้ ทีมต้องปรับแผนใหม่ นักกีฬาสูญเสียโอกาสโชว์ฝีมือ ขวัญกำลังใจสั่น ส่วนแฟนๆ ก็เห็นเกมขาดความหลากหลาย แต่ก็เปิดโอกาสให้นักกีฬาสายเลือดเกาหลีได้โชว์เต็มที่ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องงานเงินของสโมสร ถ้าการใช้นักตบต่างชาติถูกจำกัด สัญญาหลายตัวอาจต้องปรับ ทั้งค่าแรงและโครงสร้างทีม คำถามใหญ่คือเรื่องนี้จะเป็นแค่มาตรการชั่วคราว หรือจะกลายเป็นกฎถาวรในอนาคต ตอนนี้ยังไม่มีคำตอบชัดเจน บางทีอาจกลับมาใช้โควต้าเหมือนเดิม หรือมีเงื่อนไขใหม่ เช่น จำกัดแมตช์ที่ต่างชาติลงได้ ทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณชัดเจนว่า วงการวอลเลย์บอลเกาหลี อาจกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่นักกีฬา สโมสร และแฟนๆ ต้องจับตาและปรับตัวไปพร้อมกันค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่KOVO ตัดสินใจปรับระบบของตัวเองค่ะ เดิมทีลีกเกาหลีใช้ระบบ Try Out หรือ Draft ตั้งแต่ปี 2015 ฝั่งผู้หญิง และปี 2016 ฝั่งผู้ชาย ซึ่งบังคับให้นักตบต่างชาติและโควตาเอเชีย ต้องเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกกลาง ทีมต่างๆ ก็เลือกผู้เล่นตามลำดับ แต่พอเวลาผ่านไประบบนี้เริ่มมีข้อจำกัดหลายอย่างค่ะ อย่างแรกคุณภาพผู้เล่นที่เข้ามา try out ไม่ได้ตรงตามมาตรฐานเสมอไปทำให้บางทีมต้องเสี่ยงเลือกผู้เล่นที่ฟอร์มไม่คงที่ อย่างที่ 2 ถ้ามีใครบาดเจ็บกลางฤดูกาล การหาผู้เล่นมาแทนแทบเป็นไปไม่ได้ เพราะทุกอย่างต้องกลับไปผ่าน try out ใหม่ และอย่างที่ 3 สโมสรเองก็ขาดความยืดหยุ่นในการสร้างทีมระยะยาว เพราะทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับผลการคัดเลือกกลาง สรุปง่ายๆก็คือระบบ Tryout หรือ Draft ที่เคยใช้ มันดีสำหรับความแฟร์และมาตรฐานการคัดเลือกในตอนแรก แต่พอใช้นานๆเข้า กลับจำกัดทีมและโค้ชเกินไปทำให้KOVO ต้องคิดใหม่ และนี่ก็เป็นที่มาของการประกาศปรับระบบไปก่อนหน้านี้ เพื่อให้สโมสรมีอิสระมากขึ้น ในการเจรจาและสร้างทีมตามแผนของตัวเองค่ะ
ล่าสุด บอร์ดของ KOVO ก็มีมติใหญ่ยกเลิกระบบ Draft แล้วเปลี่ยนไปใช้ระบบ Free Agent เต็มรูปแบบค่ะ เริ่มจากโควต้าเอเชียในฤดูกาล 2026-2027 ก่อน จากนั้นฤดูกาล 2027-2028 ก็จะครอบคลุมถึงผู้เล่นต่างชาติทั้งหมด พูดง่ายๆก็คือ นักตบอย่างธนัชชา สุขสด วิภาวี สีทอง หรือฮารุโยะ ชิมามุระ จะไม่ต้องเข้าคิว draft อีกต่อไป สโมสรสามารถเจรจาสัญญากับพวกเขาโดยตรงได้เลย เหมือนกับซูเปอร์สตาร์ต่างชาติอย่างจีเซลซิวา โจอี้ เวเทอริงตัน หรือเรเบคก้า ลาเซม ที่สโมสรสามารถดึงตัวเข้าทีมได้ตรงๆ แปลว่าต่อไปทีมมีความยืดหยุ่นมากขึ้น สามารถวางแผนสร้างทีมระยะยาวได้ชัดเจนขึ้น และนักกีฬาเองก็มีทางเลือกมากขึ้น ในการตัดสินใจเลือกสโมสรที่เหมาะกับตัวเอง สรุปสั้นๆก็คือ ปี 2026-2027 ระบบ Free Agent จะเริ่มกับโควตาเอเชียก่อน แล้วปีถัดไป 2027-2028 จะครอบคลุมผู้เล่นต่างชาติทั้งหมด ปิดฉากระบบ Draft ที่เคยใช้มากว่าทศวรรษ และนี่ก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของลีกวอลเลย์บอลเกาหลีค่ะ
ตอนนี้ลีกเกาหลีหรือ KOVO กำลังปรับตัวครั้งใหญ่ให้สอดคล้องกับแนวโน้มระดับโลก เหมือนลีกญี่ปุ่น ตุรกี อิตาลี ฝรั่งเศส ที่ใช้ระบบ Free Agent หรือการเจรจาสัญญาอิสระ ในการดึงนักตบต่างชาติและโควต้าเอเชีย ข้อดีคือ สโมสรเลือกผู้เล่นที่ตรงกับแผนทีมได้เต็มที่ นักกีฬาก็มีสิทธิ์เลือกทีมที่เหมาะกับตัวเอง ไม่ต้องรอ draft เหมือนก่อน แต่เพื่อป้องกันสงครามเงิน KOVO กำหนดเพดานเงินเดือนชัดเจน ผู้หญิงต่างชาติปีละ 300,000 ดอลลาร์ โควต้าเอเชียปีละ 150,000 ดอลลาร์ ผู้ชายปีแรก 400,000 ปีต่อไป 550,000 ดอลลาร์ ส่วนโควต้าเอเชียผู้ชายปีแรก 120,000 ปีต่อไป 150,000 ถ้าสโมสรจ่ายเกินเพดานหรือทำสัญญาไม่โปร่งใส นักกีฬาจะถูกยกเลิกสัญญาทันที และสโมสรจะถูกตัดสิทธิ์ใช้นักกีฬาต่างชาติ และโควต้าเอเชียในฤดูกาลถัดไป เรียกว่าผิดพลาดครั้งเดียวอาจพังทั้งระบบ สรุปคือ KOVO กำลังเปลี่ยนจากระบบ Draft มาเป็น Free Agent แบบสอดคล้องมาตรฐานโลก แต่ยังคุมเข้มเรื่องเงินและบทลงโทษ เพื่อให้ทุกอย่างยุติธรรม และสร้างทีมได้ตรงตามแผน
ถ้ามองจากมุมแฟนไทย เรื่องนี้ถือเป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงเลยค่ะ โอกาสก็คือนักตบไทยอย่างธนัชชาสุขสด หรือวิภาวี สีทองจะมีช่องทางต่อรองมากขึ้นในตลาดเสรี สามารถเจรจาสัญญาที่เหมาะสมกับฝีมือและศักยภาพตัวเองได้ ไม่ต้องรอให้ใคร draft เลือกเหมือนแต่ก่อน แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน ถ้าสโมสรขนาดเล็กไม่สามารถต่อรองสัญญากับนักกีฬาได้เหมือนทีมใหญ่ หรือพลาดบริหารสัญญาจนโดนลงโทษ โอกาสที่ผู้เล่นเอเชียจะได้ลงสนามก็อาจลดลงตามไปด้วย และนี่คือบทลงโทษที่รุนแรงมาก ถ้าพบว่าสโมสรทำผิดจริง ๆ ไม่ว่าจะจ่ายเกินเพดานเงินเดือน หรือทำสัญญาไม่โปร่งใส นักตบคนนั้นจะถูกยกเลิกสัญญาทันที และสโมสรเองก็จะถูกตัดสิทธิ์ห้ามใช้นักกีฬาต่างชาติและโควต้าเอเชียในฤดูกาลถัดไปเลย เรียกว่าใครพลาดครั้งเดียว อาจส่งผลกระทบทั้งทีม ทั้งนักกีฬาทีเดียวค่ะ
สุดท้าย เรื่องนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ของลีกเกาหลีเลยค่ะ จากเดิมที่ใช้ระบบ draft ที่เข้มงวด มาคุมทุกขั้นตอน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นระบบ Free Agent ที่เปิดกว้างมากขึ้น แต่ก็ยังมีขอบเขตชัดเจน ทั้งเรื่องเพดานเงินเดือนและบทลงโทษแรงๆสำหรับแฟนไทย นี่คือสิ่งที่ต้องจับตาดูจริง ๆ ว่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้า นักตบไทยจะสามารถใช้เวทีเกาหลี เป็นบันไดพิสูจน์ฝีมือ และสร้างชื่อได้มากน้อยแค่ไหน สรุปง่ายๆ ก็คือตั้งแต่ปี 2026 โควตาเอเชียจะเปลี่ยนเป็น Free Agent และในปี 2027 ผู้เล่นต่างชาติทั้งหมดก็จะไม่ต้องเข้าระบบ Draft อีกต่อไป แต่ทุกอย่างจะอยู่ภายใต้เพดานเงินเดือนที่กำหนดไว้ และมีบทลงโทษชัดเจนถ้าใครทำผิดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณดูด้วยนะคะ แล้วคอมเมนต์บอกเราว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนักตบไทยไปเล่นในลีกเกาหลี และอย่าลืมกดติดตามช่อง SpikeVibes+ ไว้เลยค่ะ เพราะเรามีเนื้อหาวอลเลย์บอลแบบเจาะลึก แปลกใหม่และไม่ซ้ำใคร มาเสิร์ฟให้คุณเป็นประจำเลยค่ะ